เวทีใหญ่เพิ่นบอก บอก หลงเว้ย
ร่วมงานกันนะครับตอนนี้
เชิญรับประทานอาหารตามสบายนะครับ เราก็มีนะครับท่าน
เช็ดหน้ากล้องขึ้นมาเนี่ยก็โอเคดีขึ้นไปแล้ว
ไม่สะดวกในการดื่มสุราก็ ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เบาลงมานิดหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ของเรา นะครับเรามีอยู่สำรองนะครับแต่เราไม่ขึ้นโต๊ะเท่านั้นเอง นะครับเราก็คงจะตามเวลานะคุณวรเชษฐ์
ใช่ครับ
ครับปีนี้เป็นปีพิเศษทีเดียวเราจะมีทางด้านพิธีกรหลายท่านครับที่เข้ามาร่วม
นะครับวันนี้ประมูลไข่ มีหลายอย่างนะครับ
นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านยกมือใช้ไฟนี่โดนแน่นอน โดนเราติดตามแน่นอน
คนเยอะมากคนเยอะมากครับ
ถ้ายกมือทันก็ได้นะครับของประมูลในปีนี้นะครับยกมือช้าประมูลช้า
วันนี้มา เสริมงานก็คือ
อาจจะฟาวในปีนี้นะฮะเพราะว่าไข่
เด้าฟ้าปิ้นเท่านั้น
ใช่ครับ
น้อยนะ
ไม่มีมีไม่กี่ชิ้นเองครับ
เด้าฟ้าปิ้นนะครับเด้อ ใกล้ๆทั้งหมดนะครับ
เพื่อให้ความเหมาะสมนะครับในด้านของด้านการแสดงบนเวทีใหญ่
จำนวนน้อยแต่ว่าเราคัดสรร สิ่งที่ดีแล้วก็มีเป็นมงคลสำหรับท่านนะครับที่ได้ประมูลสิ่งของไปนะครับ
แล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณทางด้านเครื่องเสียงใหญ่นะครับต่อไป นะครับอีกไม่นานเราก็ นับเวลาได้เลยถอยหลังได้เลยนะครับเราจะทำการประมูล นะครับสิ่งของมงคลการบริหารส่วนจังหวัดยโสธร นะครับคุณองค์อาจเทพสารครับ ท่านก็ได้นำหมอลำวงใหญ่คณะใหญ่ครับมาให้ความบันเทิง
งานงิ้วนะ ไหว้ศาลเขาเรียกไหว้ศาล
สาเหตุที่หันหน้ามาหา
อำเภอมหาชัย
ยาพ่อใหญ่นะครับหลายๆท่านบอกว่าทำไม นะครับก็เป็นความประสงค์ของสจ.องค์อาจเทพสารเพื่อ จะได้นำวงดนตรีวงนี้ ให้ยาพ่อใหญ่ได้ชมด้วย นี่ก็คือสิ่งที่ท่าน เมื่อเช้านี้ตกลงกันโยนใครอยู่สามหม่องเจ้า ตั้งหยาบบัวหยาบ นะครับวันนี้นะครับหวังว่ายาพ่อใหญ่ก็คงจะได้ รับชมสิ่งที่ลูกหลานนำมาถวายนะคุณวรเชษฐ์เนาะ
ครับผมและอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะก็ยังเราถือว่าเป็นบูรณาการร่วมกันนะฮะเป็นกิจกรรมของทางชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกๆปีท่านก็จะจัดพร้อมๆกันนะครับปีนี้ก็มาจัดร่วมกันเลยนะฮะอยู่ในบริเวณ ใน สนาม ลานที่ว่าการนะครับ
มีธูปเทียนไหว้ศาลด้วยนะครับดอกไม้ ทำบุญขอพร
เชิญนะครับเชิญไหว้ร่วมกันนะครับเราจะเข้าพิธีไหว้แล้วนะครับเชิญท่านที่ นะครับ อันดับแรกให้หันหน้ามาทางฟ้าดินนะครับพีที นะครับ ให้เชิญให้หันหน้ามาทางนี้พอเสร็จแล้วนะครับจุดธูปไหว้ฟ้าดินเสร็จนะครับหลังจากนั้นก็จะหันหน้ากลับไปทางหายาพระใหญ่พระเรืองใจชนะมะเทพทุกองค์นะครับ เชิญนะครับ แล้วก็เชิญผู้ คุณวรเชษฐ์ ทางนี้ครับเชิญทางนี้ครับ
มาชมพิธีนะครับ
ครับ ท่านไหนไม่สะดวกก็อยู่ที่โต๊ะได้นะครับก็ร่วมพิธีกับ ชมรมพ่อค้าอำเภอมหาชนะชัยของเรานะครับ
เอาขายข้าวสารเด้ เอ้พอเทพนี่บ่ฮู้เรื่องหยังเลยเด้นี่
ครับ เนื่องด้วยนะครับ
เฒ่าแก่ข้าวสารนี่
กติกาและก็ ด้วย
ผมแก่ข้าวสารไปตรงผู้นั้นผู้นี้อยู่แล้ววะ
เราทุกท่านก่อนที่จะมีพิธีหรือกิจกรรมต่างๆเราจะต้อง ปฏิบัติโดยการน้อมเสด็จส่ง พระนางเจ้าสิริกิติ์สู่สวรรคาลัยนะครับขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอให้ทุกท่านโปรดยืนขึ้นนะครับ ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยขอให้ทุกท่านยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณมากครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นพิธี จุดธูปไหว้ฟ้าดินนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนท่าน นายวรเทพทองน้อยนายอำเภอมหาชนะชัยนะครับให้เกียรติจุดธูป ไหว้ เทพยดาฟ้าดินขอกราบเรียนเชิญครับ ขอให้ทุกท่านพนมมือนะครับ ตั้งจิตอันเป็นกุศลนะครับอธิษฐานนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับเพื่อความ กตัญญูต่อยังพ่อใหญ่ของเรานะครับ
ไหว้ย่าพ่อใหญ่เลยครับเด้อ ปกปักรักษาเมืองมหาชนะชัย บ้านฟ้าหยาด
ครับลำดับต่อไปขอหันหลังกลับนะครับขออนุญาตหันหลังกลับเชิญท่านนายด้านหน้าครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญ นะครับผู้ที่มีรายนามต่อไปนี้นะครับจุดธูปสักการะ ยาพ่อใหญ่พระเรืองไชยชำนะและเทพทุกองค์นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน3ท่านนะครับ 1. คุณแม่สมรบุญแลที่ปรึกษาชมรมพ่อค้าอำเภอมหาชนะชัยจุดธูปดอกที่1นะครับ ท่านที่2นะครับ พันตำรวจเอกณัฐนนท์ศรีฟ้าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอมหาชนะชัยนะครับท่านที่3นะครับคุณอภัยแซ่อึ้งที่ปรึกษาชมรมพ่อค้าอำเภอมหาชนะชัยขอกราบเรียนเชิญครับ เพื่อความสวยงามเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับ การแสดงออกถึงความกตัญญูต่อยาพ่อใหญ่และเทพทุกองค์นะครับที่บ้านเมืองสร้างบ้านเมืองนะครับให้กับทุกท่านนะครับได้ดำรงอยู่ได้ประกอบอาชีพให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับปัดเป่าภัยอันตรายให้พ้นจากบ้านเมืองนะครับ
ขอบคุณทางลุงต่ายพากินด้วยนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดนะครับ วันนี้มาไลฟ์สด
เสร็จแล้วขอเรียนเชิญประจำที่ได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง3ท่านด้วยนะครับ ครับในช่วงนี้ก็ ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวไหว้บวงสรวงยาผู้ใหญ่พระเรืองไชยชำนะครับ เนื่องในอภิรักษ์ จิตการสิริวานมาบรรจบ ครบ อีกวาระ ข้าน้อย นายทรงสิทธิ์พจนชัย ประธานชมรมพ่อค้าอำเภอมหาชนะชัย เป็นตัวแทนลูกหลานชาวมหาชนะชัยทุกหมู่เหล่า ขอกล่าวสักการะบูชา ท่านพ่อพระเรืองชัยชำนะ เทพทุกองค์พร้อมเทวดาฟ้าดิน เจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตณภูมิสถานมณฑลบริเวณ ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ ในการจัดงานไหว้ ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ ครบรอบ 162 ปีอำเภอมหาชนะชัย ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ ก็ด้วยรำลึกถึง พระคุณอันยิ่งใหญ่ ที่สุด มิได้ แห่งท่านยาพ่อใหญ่ พระเรืองชัยชำนะเทพทุกองค์ ผู้เปี่ยมด้วยอัครบารมี สร้างบ้านแปลงเมือง พัฒนาเมืองมหาชนะชัยให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในการบัดนี้ ปวงข้าน้อย ชาวมหาชนะชัยทุกหมู่เหล่า ขออัญเชิญท่านพ่อพระเรืองชัยชำนะ เทพทุกองค์พร้อมเทวดาฟ้าดิน เจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทรงมหิทธานุภาพกำลาบภัยพาน ได้โปรดมารับเครื่องบวงสรวง อันเหล่าข้าน้อยได้บรรจงจัดถวายแด่ท่านพ่อพระเรืองชัยชำนะ เทพทุกองค์พร้อมเทวดาฟ้าดิน เพื่อให้ลูกหลานและบุคคลอันศรัทธา ได้สักการะบูชา ขอพร บารมีเป็นสีสิริสวัสดิ์มงคลสืบไป อันหนึ่งแม้ในการที่ผ่านมา ปวงข้าน้อย ลูกหลานชาวมหาชนะชัยและผู้ที่มาพึ่งบารมี ได้กระทำการ สิ่งอันใดไม่บังควร อันเป็นการละเมิดต่อท่านพ่อพระเรืองชัยชำนะ เทพทุกองค์เทวดาฟ้าดิน เจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ขอได้โปรดงดโทษ แห่งความพลั้งเผลอนั้นด้วยเถิด ด้วยมหิทธาธิเดช ราชานุภาพแห่งท่านพ่อพระเรืองไชยชำนะ เทพทุกองค์เทวดาฟ้าดินเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ได้โปรด ดลบันดาลประทานพร และปกปักรักษาให้ปวงข้าน้อยชาวมหาชนะชัย และผู้มาพึ่งบารมีทั้งผู้ได้มาร่วมพิธีและไม่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้ ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา ด้วยสุจริตทุกประการ พร้อมทั้งแผ่เดชานุภาพกำจัดภัยแห่งบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นด้วยเทอญ ท้ายที่สุดนี้ ปวงข้าน้อย ขออนุญาต ประมูลเครื่องบวงสรวงเหล่านี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ปวงข้าน้อย ด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ
โอ้โห
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอทุกท่านประจำที่ได้นะครับต่อไปเป็นการประมูลสิ่งของมงคลที่เจ้าพ่อใหญ่พระเรืองไชยชนะและเทพทุกองค์นะครับได้
ครับก็
ดลบันดาล
โอเคนะครับก็
ให้เราทุกคนนะครับ
พิธีบวงสรวงนะฮะ
ได้นำสิ่งของอันเป็นมงคล
ใน
เพื่อที่จะกลับไป
EP นี้นะครับงานบวงสรวงศาลหลักเมืองพระเรืองชัยนะครับ
บูชาเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวและก็สิ่งสำคัญ
เป็น EP 3 นะครับ
ปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีพิเศษนะครับ ก็จะมีรางวัลที่หนึ่งนะครับให้กับทุกท่านนะครับ
คลิปหน้า เจอกันนะครับว่าลุงต่ายจะพาเดี๋ยวติดตามในงาน
ต่อไปก็ถ้าตามคิวมาแล้วครับตามคิวมาแล้วครับก็คือ
ประเพณี นะครับ ไหว้ศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ
ให้เจ้าหน้าที่เราไปรับด้วยนะครับไปรับ
นะฮะ ของประจำปี 2568 นะครับ
นางรำที่จะมารำถวายให้กับเจ้าพ่อใหญ่พระเรืองชัยชำนะ
คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
นะครับ ไปรับด้วยนะครับ ไปรับด้วย นะครับ ก็ถือตาม